ว่าจะไม่ทำแล้ว ว่าจะไม่ทำวิดีโอข้างทางแล้ว แต่มันสวยเหลือเกิน Thirst is same Thirst ไหม darling? Thirst Bank is same Thirst ไหม
Thirsk Bank is, uh, this is not Thirsk.
อ๋อ Thirst Bank ที่ไม่ใช่ Thirst
We're going towards Thirsk.
Now turn right.
Going towards Thirsk.
ไปไหนเรา เลี้ยวขวานะคะ Thirsk อือหือย้อนแสงเสียดายจังทุกคน
After half a mile, keep left.
อยากให้ ทุกคนเห็นโอ้ wisteria wisteria คลุม
Yeah.
สวยเลยค่ะ Wisteria ออกเสียง wisteria นะคะทุกคนฝรั่งออกเสียง wisteria นะคะ โบสถ์เก่าแก่สวยงามมากค่ะ หมู่บ้านเล็กมากค่ะ <laughs> น่ารักเชียว ไปค่ะ โอ้ยลงเนินอีกแล้วค่ะทุกคน วืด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 วาดวืดวาดโอ้ยลุง ลุงไม่คิดจะเข้าเกียร์ฝืดๆหน่อยไหม
Follow the course of the road for two miles.
เสียวไส้ อืม เมื่อเช้านี้เรามาเส้นทางแบบบนสันเขาเลยนะคะทุกคน ตอนนี้เรามาอีก เรากลับอีกเส้นทางหนึ่งค่ะ ลุงอยากให้เห็นเส้นทางที่ไม่ซ้ำนะคะ อ๋อ ดอกไม้ปลิวเลยอะ แข็งแรงจังเลยอะ ไปค่ะ แซงไปค่ะ ผู้หญิงด้วยค่ะทุกคนจริงๆ เดาถูกมาก เจอยักษ์ใหญ่อีกแล้วลุง อู้ โอ้ย
After three quarters of a mile, turn right.
ทุ่งหวีดค่ะทุกคน อยากพาทุกคนแวะดูจัง พื้นที่ที่เขาปลูก ปลูกพืชใหม่ๆแบบนี้นะคะ ทุกคนเอ้ย ไม่ว่าจะเป็นสารพัดขี้นะคะ ขี้ วัวขี้ม้าขี้
After three quarters of a mile, keep left.
อะไรต่างๆนะคะ จะเขาจะเอามาใส่ที่ฟาร์มของเขานะคะ ทีนี้ก็จะส่งกลิ่นค่ะ โอ้ยช้าๆหน่อยลุง เหยียบเพลินจริงๆ รถมันรถมัน smooth นะคะ มันนุ่มอะค่ะ รถอะ อึ๊บโอ้ย ทุกคน รถต้องแรงดีจริงๆนะคะ ในการลากคาราวาน ขึ้นเขาลงเขา อย่างที่บอกในทริป ขามาของเรานะคะ แคมป์บางที่ที่อยู่บนภูเขาเนี่ย เขาจะไม่อนุญาต ให้รถลากแบบเมื่อกี้ขึ้นเลย เพราะว่ามันอันตรายนะคะ บางที่นะคะ ตามแคมป์ที่อยู่ตามภูเขาสันเขา เขาจะไม่ให้ เขาไม่อนุญาตเลยนะคะ เขาจะให้แค่รถมอเตอร์โฮม หรือคนที่มากางเต็นท์เท่านั้น เข้าสู่ถนนปกติแล้วค่ะ ถนนชนบท จบแล้ว ดูกองฟางของฟาร์มนู้นสิคะทุกคน ฟางกองใหญ่มาก โอ้ย ลาบานำสวยมาก
I'm not sure if we're going correct now.
ไม่เป็นไรหรอก
G P S is stuck.
โอเค หลงหลงไปบ้างก็ดี เชื่อไหมทุกคน ลุงหลงอีกแล้วค่ะ <laughs> เพราะว่า จี พี เอส ของลุง ไม่ทำงานแล้วนะคะ ตอนนี้เราจอดก่อนอ่ะ จอด จอดแล้วก็ตั้งค่าค่ะ อื
I have to reset it.
ม มัน too close the road ไปไหมดัง
No, it's all right, don't worry.
เปิดกระจกลงดูวิวก็แล้วกัน อืม ดูวิวค่ะ สวยงามไหม ดิฉันก็บอกตัวเองทุกคลิปนั่นนะคะว่า เลิกทำคลิปเอ่อ ข้างทางเถอะ กลัวเพื่อนๆ พี่ๆ จะเบื่อ แต่พอเห็นวิวสวยๆ อดไม่ได้ทุกทีค่ะทุกคน ไปต่อค่ะ
Nope, not a clue. We're heading towards York rather than Thirsk.
เรากำลังจะไปยอร์ก
Yeah, we're on the wrong road. We're on the Easingwold York Road.
โอเค
It's not. It means I've got to go almost to York and then back to
เออ โอเค
Boroughbridge.
ตอนนี้เราหันหัวเข้ายอร์กแล้วค่ะ มันเป็นถนนที่เราเที่ยวบ่อยเส้นเนี้ย ดิฉันจำได้ เพราะว่าเดินทางไปแฮโรเกตบ่อยนะคะ เส้นนี้นะ <laughs> เดี๋ยวหาทางกลับค่ะ หาทางวนกลับค่ะทุกคน แต่ว่าก่อนที่จะวนพาทุกคนดูความสวยงามของเมืองก่อนนะ แต่ว่ากลิ่นจากทุ่งฟาร์มของเขานี่โอ้แรงจริงๆ <laughs> ชื่ออะไรแมนบีอะไร
Thormanby.
ฮะ
Thormanby.
ตอแมนบี ต้นไม้บังนะคะ ก็เลยอ่านไม่อ่านไม่ทัน บ้านค่อนข้างสมัยใหม่นะคะ หินยังใหม่ๆอยู่
Oh, Boroughbridge, yeah, okay.
นี่ไง Borough Bridge turn right อ่า
Fine.
ในที่สุดเราก็เจอ
It's further on.
<laughs> โถลุงอืม ถนนเล็กมากค่ะทุกคน อีก
No, no, no.
เออ
Too small.
เออ ไปอ่ะ
Single track road.
ผิดอีกแล้ว เออ ตาย โอ้ยอีพ่อใหญ่ผิดแล้วผิดอีกเจ้านี่ ตัว P สีฟ้าอันนี้คือ park นะคะทุกคนคือจะมีที่จอดให้เราสำหรับคนที่แบบอาจจะหลงทาง อาจจะเหนื่อย อาจจะอยากสูบบุหรี่หรืออยากพักอะไรเงี้ยเนี่ยค่ะ ก็จะมีข้างทางแบบนี้ให้เราจอดพักได้นะคะ เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ดิฉันอยากจะให้ประเทศเรามีแบบนี้ค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ โอ้ จอดค่ะลุง ไปนู่นน่ะ spare for he's moving Robinson
Somebody's pulled up behind us as well.
ก็จะมีป้ายบอกว่า long vehicle ก็คือเป็นรถที่
Rot Pawang.
คันยาว รถยาว
Rot Pawang.
ฮะ
Rot Pawang.
รถพวังอะไรอ่ะ
Long vehicle. Rot Pawang.
รถพ่วง อ๋อ รถพ่วง ไม่ใช่รถพวัง
Oh well.
พ่วง เซพ่วง
One.
เออ รถพ่วงลุงกำลังอัปเดตเครื่องอยู่นะคะ
No, my update just reset.
ออ reset โอ้ยพูดดีด้วยก็ grumpy อารมณ์เสีย หลงทาง grumpy <laughs> พูดดีด้วยไม่ได้เลย เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย gossip ระยะเผาขนเลยนี่ นินทาระยะเผาขนเลย ตอนนี้หลังจากที่เข้าไปจอดเมื่อกี้นะคะ สิ่งที่ดิฉันบอกลุงตั้งแต่แรกเลยคือหาที่จอดข้างข้างถนนน่ะตรง parking เนี่ย แล้วก็กลับกลับไปอีกเลนหนึ่งอย่างเงี้ย จากเลนที่เรามานะคะแต่ว่า
Quarter of a mile, take the first exit at the roundabout towards Thirsk.
ลุงน่ะ เกรี้ยวกราด เกรี้ยวกราดแล้วก็จะ อะไรอย่างเงี้ยไปตาม ที่คิดว่าตัวเองถูก
Take the first exit at the roundabout.
ดิฉันพูดแบบนี้ก็เหมือนตัวเองถูกเหมือนกันแต่ว่าดิฉันบอกว่า ในเมื่อคุณรู้ตัวว่าคุณเลี้ยวผิดอ่ะคุณก็หาที่จอดสิเขามีที่จอดให้เราอยู่แล้วอ่ะแล้วก็ตักเลยเวลาที่ ไม่มีรถผ่านมาน่ะ
After three quarters of a mile, turn left.
มันก็ไม่ได้ผิดกฎจราจรนะทุกคนทำได้ นะคะเขาก็ทำไว้เผื่อคนที่หลงทางนั่นแหละ ด้วย ตอนนี้ถูกทางแล้วค่ะมาถูกทางแล้ว อารมณ์ดีเมื่อกี้หันมายิ้มให้ หมั่นไส้จริงเลย
After a quarter of a mile, turn.
Pronounce ยังไงอ่ะ
Rascal.
Rascal โอ้ หัวทิ่มหัวตำ <laughs> ให้เข้ามาก่อน นะคะ
After three.
อันนี้ดอกบรูมดอกไม้กวาดสวยมาก ไลแลก หมู่บ้านน้อยๆข้างทาง สวยมากค่ะ น่ารักมาก อันนี้ป้ายขายบ้านนะคะ ป้ายที่เห็นปักอยู่แบบนี้ขายบ้าน อันนี้คาเฟ่ค่ะ ผับค่ะ
Pub.
Now turn right.
ผับ
Pub.
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวมีโอกาสจะ หยุดพักที่ผับ แล้วก็จะอธิบายคำว่าผับให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ว่า มันมาจากคำว่าอะไร แกจะแรงไปไหนอีบักเอียน Brafferton
Helperby.
Helperby
Yeah. Helperby's the name I know, but
After three hundred yards, turn.
บ้านเรือนสมัยใหม่เยอะพอสมควร
now I've got a signpost.
บอรบิ อืมอืม สู้เขา
Now keep right.
Yeah, I thought so. Oh, shit. That's left.
เออ now keep right แต่ว่ามา left โถลุงของฉัน เพิ่งบอกให้สู้ๆไปเดี๋ยวนี้เอง
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้ว โอ้ย sat nav บอก keep right now keep right อีลุงพุ่งตรงไปทางซ้ายเลยค่ะ สงสารลุงจัง โอ้ อะไรกันเนี่ย สะพานค่ะ เหล็กล้วนๆ โอ้ย น้ำเชี่ยวจัง เอ้า Thornton Bridge.
Yeah.
ลัดเลาะเกาะอิงแลนด์กันค่ะทุกคน เบื่อไหมคะ Reduce speed now. ช้าๆค่ะลุง
Now turn left.
Northern Lake Clay turn left here. ดูถนน นี
After two hundred fifty yards, keep left.
่ ฉันอยากพาทุก คนมาดู นี่แหละค่ะ ถนนชนบท ก็มีหลุมโลกพระจันทร์อยู่นะ จะบอกให้ ตัดเข้าป่าแล้วค่ะทุกค น
Now keep left.
ลุงเนี่ย ความสามารถพิเศษ Sat nav อะมันจะเป็น เป็นเอ่อทางที่แบบสวนทางกับเราอะค่ะ ลูกศรมันจะพาไปสวนทางกับที่เราไปอะแต่ว่าลุงไปถูกนะคะ สมองแกกลับด้านมาก <laughs>
So that's farmhouse, isn't it?
โอ้เสียดายย้อนแสง ทุกคนดิฉันอยากอยู่แบบเนี้ย อยากอยู่หมู่บ้านเล็กๆแบบเนี้ยค่ะ ในอดีตที่ผ่านมาน่ะ ชอบอะค่ะ
Sausage.
เนี่ยอู้แทรกเตอร์คันใหญ่มาก รวยจริงๆนะ คนที่เป็นเจ้าของฟาร์มเนี่ย โอ้ยอยากพาทุกคนจอดดูบาลี่จังเลยอ่ะทุกคน อันนี้เป็นบาลี่นะคะ ฝั่งนี้เป็น wheat ค่ะ
Yeah, looks like
นี่บาลี่
Now turn left.
no, no. Oh, can we manage?
ในที่สุดก็ได้หยุดหยุมหัวกันนะคะ ตอนนี้เราก็มาถูกทางแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปซื้อของซื้ออาหารนิดหน่อย
After one mile, take the third exit at the roundabout.
นะคะ แล้วก็จะกลับแคมป์ค่ะทุกคน ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อาจจะยืดเยื้ออาจจะยืดยาวไปสักนิดนึงแต่ว่า ฉันก็อยากจะให้ทุกคนได้ชมแหละเนาะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบายนะคะ